สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการบริหารการจัดการวัตถุดิบ หรือ Material Management กันนะคะ
โดยดิฉันสมปองนาคขำนะคะ ประสบการณ์ 10 ปีในตำแหน่งผู้ดำเนินโครงการและผู้จัดการแผนกบริหารจัดการวัตถุดิบค่ะ ที่เราให้ความสำคัญกับวัตถุดิบ เพราะวัตถุดิบเป็นต้นทุนส่วนใหญ่ของบริษัทนะคะ สัดส่วนที่ 85% จาก 100% ของต้นทุนทั้งหมดนะคะสำหรับ EP 1 นะคะ เราจะคุยกันว่าการบริหารการจัดการวัตถุดิบคืออะไรนะคะ การบริหารการจัดการวัตถุดิบก็คือการบริหารและจัดการวัตถุดิบทั้งระบบนะคะ ประกอบด้วย 1. การสร้างระบบการบริหารและจัดการตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ 2. การจัดผังการทำงานให้สอดคล้องกับการไหลของงาน 3. การติดตามผล และ 4. กำหนดตัววัดผลงานหรือ KPI นั่นเองนะคะโดยปกติเรามีการสั่งซื้อวัตถุดิบเพื่อมาผ่านกระบวนการผลิตจนได้ผลิตภัณฑ์ และเรามีของเหลือนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นของเหลือที่เกิดจากกระบวนการผลิต หรือของเสียนะคะ หรือเป็นของที่เราไม่ได้ใช้ แต่ทั้งหมดนี้ก็นำมารวมคิดนะคะ เป็นต้นทุนกำไรการบริหารการจัดการวัตถุดิบ ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเก็บเงินที่หล่นตามพื้นในองค์กรของเรา เงินที่หล่นนี่มาจากไหน อาจจะเป็นการหล่นจากการที่เราสั่งซื้อวัตถุดิบมามากเกิน ทำให้เกิดของเหลือ หรืออาจจะเก็บจากกระบวนการผลิตที่ผลิตโดยทำให้เกิดการสูญเสียที่มากเกินเหตุจำเป็นหรือเก็บเงินจากการที่เราผลิตออกมาแล้ว เราทำให้เกิดของเสียในระหว่างกระบวนการผลิตเป็นต้นนะคะสำหรับการสร้างระบบบริหารและจัดการตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็มีด้วยกัน 5 ข้อนะคะ 1.1 การคำนวณก่อนการสั่งซื้อ 1.2 การสั่งซื้อ 1.3 การตรวจสอบวัตถุดิบที่ได้รับหลังการสั่งซื้อ 1.4 การจัดเก็บวัตถุดิบอย่างมีระบบ 1.5 การวางแผนการใช้วัตถุดิบให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สำหรับการคำนวณก่อนการสั่งซื้อประกอบด้วย 1. มีสูตรคำนวณที่แม่นยำ 2. มีการเผื่อค่าสูญเสียนะคะ ทำไมถึงมีสูตรคำนวณที่แม่นยำ เพราะว่าถ้าเกิดสูตรนั้นไม่แม่นยำนะคะ ก็อาจจะทำให้เราสั่งซื้อวัตถุดิบมา มากหรือน้อยกว่าที่เราต้องการนะคะ และทำไมถึงต้องมีการเผื่อค่าสูญเสีย นะคะ เพราะว่า ในกระบวนการผลิต เราย่อมมีการสูญเสียนะคะ แต่เราจะทำยังไงที่เราจะเผื่อออกมาแล้วนะคะ ค่าเผื่อการสูญเสียนั้นไม่มากหรือน้อยเกินไปนะคะ เช่นการสั่งซื้อผ้ามาผลิตเป็นตัวเสื้อ นะคะ เราได้รับออเดอร์มา 2,000 ตัวนะคะ ก็ต้องมีการสร้างแบบนะคะ ให้ตรงหรือใกล้เคียงกับสไตล์ที่เรารับออเดอร์มานะคะ เพื่อให้แน่ใจว่า แบบนั้นจะนำมาสู่การคำนวณที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเรานำแบบมาวางลงใน marker นะคะ อย่างเช่น marker วางออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ความยาวของเสื้อ 1 ตัวใช้ผ้า 1.5 หลา เมื่อเผื่อค่าสูญเสียจากผ้านะคะ 1.5% บวกกับการเผื่อค่าสูญเสียในกระบวนการผลิตอีก 1.7% รวม 3.2% ดังนั้นผ้าที่จะสั่งซื้อ จึงใช้ 2,000 นะคะ คูณด้วย 1.548 หลานะคะ เท่ากับ 3,096 หลา นี่คือตัวอย่างนะคะ ในการคำนวณก่อนการสั่งซื้อค่ะ ในกระบวนการสั่งซื้อนะคะ ก็มีขั้นตอนการทำงานหลายอย่างด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเช็คข้อมูลของคงค้างในสต็อกก่อนนะคะ เพราะถ้าไม่เช็คเราอาจจะสั่งซื้อของมามากกว่าความจำเป็นนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือใช้ข้อมูลต่อหน่วยจากการคำนวณนะคะ โดยที่ เราไม่ต้องกะเองหรือตัดสินใจโดยที่ไม่ผ่านการใช้ข้อมูลจากการคำนวณนะคะ อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดในการสั่งซื้อได้นะคะ ข้อต่อมาก็คือพิจารณาผลงานหรือประวัติของซัพพลายเออร์ด้วยนะคะ ว่าซัพพลายเออร์ที่เราจะสั่งซื้อนั้นผลงานหรือประวัตินั้นเป็นอย่างไรนะคะ ข้อต่อมาก็คือมีการขอดูตัวอย่างนะคะ บางกรณีเนี่ยนะคะ เราคงต้องขอให้ซัพพลายเออร์เนี่ยผลิตตัวอย่างออกมาให้เราดูก่อนนะคะ จะได้มั่นใจว่าของที่เราต้องการนั้นจะได้ตรงตามที่เราต้องการจริงๆนะคะ มีการเผื่อเวลาสำหรับการขนส่งหรือนำเข้านะคะ ต่อมาก็คือข้อสุดท้ายนะคะ การสั่งซื้อก็ต้องมีการติดตามความคืบหน้าด้วยนะคะว่า สิ่งที่เราสั่งไปนั้นคืบหน้าอย่างไรนะคะ จะมาถึงตามกำหนด หรือไม่นะคะ
วันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมา ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ